ตอนนี้อีหยังเฮ็ดจิจิอยู่พี่น้อง ใส่ได้ครับลงคนนี้ วอดครับ หุ่น หุ่น พี่น้องละ วอดครับ วอด หุ่น หุ่น วอดครับพี่น้อง วอด อ่อนๆ ครับ ครับ กับสวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานโตอีกคือเก่าครับ เสาร์วันที่ 2 เมษายนครับ ใกล้สิอันนั้นสงกรานต์แล้วนะครับ ไอ้ดินเนาะ มาพร้อมไอ้ดินครับ
สวัสดีครับ บ่าวดินห้อยดินอีสาน สวัสดีแม่ๆ เอฟซีของบ่าวโตเด้อครับ ตลอดจนพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาหาหน่อไม้ไฟป่ากับบ่าวโตคือเก่าครับ มื้อนี้
หาหน่อไม้ไฟใหม่เนาะครับ
แม่น
มื้อวานก็ถือว่าได้ไข่อยู่ครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ที่คือมื้อวานหมอบ่าวบอยก็ไปอีกหม่องหนึ่งครับ หมายหนึ่งครับ บ่าวโตกับไอ้ดินก็เลยมาเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ ว่าจักสิได้บ่ได้พี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม แล้วแต่โชคแต่หมานมาสิได้บ่
แล้วแต่ชะตากรรม
<laughs> ครับ ทำก็ซื้อเลขกันครับ มื้อวานก็ได้แต่รางวัลสุย
สุยปัด แต่ว่า สุยแปด
แต่ว่าบ่าวโตว่า เฮ้ย รางวัลที่ 1 ก็คือยังมีอยู่ รางวัลใกล้เคียงว่าซั่น ปาดเทเลขสองโตคือบ่เฮ็ดรางวัลสุยให้แน่ พอได้มีกำลังใจสู้ <laughs> มาครับพี่น้อง ครับ ตามไปลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ มาอีกหมายหนึ่งครับพี่น้อง ป๊าดครับ แดดบักอย่างแจ่มเลยครับบัดนี้ <laughs> ครับ กว่าสิมาได้ครับพี่น้อง กว่าสิยับย่างใหญ่ได้ก็เล่นจนสวยเสียดเพลง่ายครับ ครับ ก็จักสิหมานส่ำใด แล้วก็สิหากันเบิ่งครับ หาไปเรื่อยครับ แนวฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตกแล้วก็ โอ้ย ครับ ก็อุกอยู่ ครับ แนว ถ้าฝนตกแนวมันคือสิโป่งดีครับ บ่อึดแต่หม่องหา ครับ ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้พอแกง ได้พอมีหมกบ่ ป๊าดพี่น้อง พอแล้ว พอแล้วครับพี่น้อง นั่นแหนงมัน นี่ครับ เอาไปเลย แหนงเล็กแหนงใหญ่เขาเอาไปเลย รวมกันไปได้ก็ได้ดีเองเพิ่นว่า ครับ ครับ คด คด คดดูสิ ครับ ป๊าดครับพี่น้อง ว้าวครับ คุณครับ ไงกินกินครับ ครับ ผลละขาวๆ เลย อุ๊บ ครับ อันนี้พี่น้อง นี่เลย ครับ มันเป็นหลีอยู่นี่พี่น้อง ครับ ผลละ นี่ไงครับ นั่นครับ มากันเลย ผลละ นี่แหนงงามๆ ครับพี่น้อง ครับ ครับ ผลละ นี่ครับ นี่นะคุณ ครับ งามๆ เลยครับ แหนงหนึ่ง โอ้ย แดดก็ฮ้อนแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ นั่น ใหญ่ๆ อวบๆ ครับผม นี่ครับพี่น้อง แหนงหนึ่ง ป๊าด อวบแฮงละ โอ้ย อุ้ย ครับ ครับ ฟังครับ นี่ก็ใช่ เอาทางไหนครับพุ่นนะพี่น้อง ป๊าดครับ มีแต่แหนงงามๆ ครับพี่น้อง บ่าพุ่นนะ แต่ละแหนงมีแต่แหนงอวบๆ ครับ งามๆ เลย ครับ นี่ครับพี่น้อง แหนง เอ้ยครับ ครับ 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 แหนงหนึ่งอยู่ใน ครับ ครับ เล่มไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เห็น กันดูกัน ครับ ครับ พุ่นนะ นะครับ ครับ หนึ่งแหนงครับคุณ ท่านครับ ไงกินกินครับพี่น้อง ป๊าด ครับพี่น้อง มาครับ บ่าวโตกะมาเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง ปลายดินไปพู้นครับ อ้ายลาวเมื่อยแฮงว่าซั่น นั่งถ่าอยู่พุ้น อยู่ปากทางอยู่พู้นครับ บ่าวก็เลยขี่รถมาผู้เดียว ก็สิมาเบิ่งแถวนี้ครับ เบิ่งหม่องบ่าวเคยมาประมาณ 4-5 มื้อแล้วครับ บ่ได้มาเบิ่งครับ ได้บ่หลายปานใดจังว่าสิเอาไปต่อครับ ค่าพอได้มาเติมกัน นี่ให้ก็ได้ซ้ำนี่พี่น้อง บ่พอสิแกง บ่พอสิหมกก็เลยครับ บ่าวก็เลยมาหาเบิ่งอีกครับ บ่อนที่บ่าวบ่ได้หา บ่าวมาหาช่วงนั้นประมาณบ่อนที่ 5-6 มื้อแล้วบ่ครับ ไปเบิ่งครับ ค่าพอได้เติมกัน คันบ่ได้นี่ก็สิหาลายอวยครับ ไปหาอ้ายลาวอยู่พู้นครับ ถิ่มลาวไว้ปากทางพี่น้อง ลาวว่าสินั่งถ่าอยู่ดอก เมื่อยแฮงว่าซั่น ครับพี่น้องเอ้ยครับ บางมื้อก็หากินเพิดเพิดครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้กว่าสิเห็นแต่ละหน่อ โอ้ยครับ เมื่อฝนบ่ตกก็จังซี่ล่ะครับ เฮ้ยครับ มื้อนี้ <laughs> เล่นจนวินครับ ลิ้นตัดขาลาดออกบ่สิค่าว่าหรือบ่ครับ เลาะไหล <laughs> ครับ นั่งใหญ่ ยังได้บ่อนพอแกงอยู่ครับพี่น้อง ครับว่า แต่ว่าใจยังสู้ สู้ สู้ สู้ไปสู้มาก็ใจออกได้เนาะ ครับ ไปเบิ่งมันมีบ่ พอดี เช้าก็ลมหนาวจ้อยๆ ครับ บาดสวยมาแล้วครับ ฮ้อนเป็นฮ้อนครับพี่น้อง แหนงน้อยแหนงใหญ่พอได้เติมกันครับพี่น้อง เอาไปนำ ดีกว่าไม่มา ครับ อ๋อ นี่ก็มีพี่น้องครับ นี่ครับ เจ้าหนึ่ง พูดจูดเลยครับ ครับ ฮ้อนพี่น้อง เฮ้ย ก็มีครับ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อันนี้ก็มีครับ อ๋อ ครับ งามๆ เลยครับพี่น้องนี่ ครับ บ่เสียแฮงเสียที่มาพี่น้องครับ ป๊าดครับนี่ พูน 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 ครับ ครับ สวยๆ เลย มื้อเช้าบ่าวก็ชวนอ้ายลาวมาเบิ่งหม่องนี้แต่เช้าครับพี่น้อง แต่ว่าเลาะไปเลาะมา ไปหม่องนั้นบ่ได้เลยครับ ป๊าดครับ พุ้น งามๆ เลย ครับพี่น้อง เบา นี่หน่อขาวๆ ก็กำลังเกิดครับพี่น้อง ตอนนี้อีหยังเฮ็ดจิจิอยู่พี่น้อง ใส่ๆ ครับเบิ่งคนนี้ ป๊าดครับ พุ้น พุ้น พี่น้องพุ้นละ ป๊าดครับ ป๊าด พุ้น พุ้น ป๊าดครับพี่น้อง ป๊าด อ่อนๆ ครับ ป๊าดครับพี่น้อง พุ้นละ พุ้น พุ้น ครับ ในกินกิน ป๊าดครับ พุ้น ป๊าดครับ ครับ มีแต่แหนงหน่อยๆ ครับพี่น้อง ครับ ก็นี่ มีแต่แหนงน้อยๆ ครับ ไป รออีกจักคราวครับพี่น้อง ครับ แหนงหนึ่ง โอ้โห ครับพี่น้อง อวบอิ่มบันเทิงใจครับ ครับละ ครับ บ่เสียแรงที่มาครับพี่น้อง ถือว่าพอได้อยู่ครับคุณ ครับ นั่นครับ ครับ เดี๋ยวมัน พี่น้อง นี่ก็มี นี่ ครับละ ครับ เอาเลยครับ นี่ครับ พุ้นละ ครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ พ้อเรื่อยๆ ครับ เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยครับพี่น้อง ครับ นี่แหนงหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็มีครับพี่น้อง นะครับ ครับ ก็ได้พอตื่มกันอยู่พี่น้อง ครับพี่ อยู่นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะ ป๊าดครับ ลงไปเลยครับ ครับ ไปบักเลิกนี่พี่น้อง นี่ครับ นะ ตำก็เอาครับ หักไม่ได้ก็เอามีดเอา ครับ พุ้นละ งามในขาวอูสูอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่ครับ ได้ไหมพี่น้อง พี่นะ ว้า โอ้โห นี่ครับ จัดไปหมดเลย นั่น ครับ ก็พอเห็นเรื่อยๆ อยู่ครับพี่น้อง นะ ครับ นี่ครับแหนงหนึ่ง ครับ ครับนี่ครับ ได้ครับ เรื่อยครับพี่น้อง คือบ่ขาด ยากยากครับ เอามีดแล้วก็ได้ ครับ หมดละ ครับ นี่ครับ หน่อหนึ่งอยู่ลุ่มครับพี่น้องนี่ นี่นะ ครับ หมดละ งามๆ เลย ครับ บ่าวก็สิค่อยหาอวยไปหาไอ้ดินครับพี่น้อง ไอ้ดินถ่าดนละ โอ้ย ข้าเอาไหวเยอะสักทีครับ ครับ ครับ ตัวเนื้อมันคักๆ ที่ครับพี่น้องนี่ ครับ นี่ก็มีครับพี่น้อง ในนี่ก็มี นี่ครับ ครับพี่ หน่อแหนงหนึ่งอยู่นี่ ครับ แหนง โอ้ เอาครับพี่น้อง เอาพี่น้อง ครับพี่ก็มีครับ นี่ไง เอาไปเลยครับ มีประโยชน์หมด ครับพี่น้อง นี่ก็มี ครับ ครับ นี่ก็มีครับ ไอ้น้อง นี่ครับ นี่ก็มีครับ นี่ครับ อวบอวบเลยพี่น้องเอ้ย ครับ ถือว่าขี้ถืกป่องครับมื้อนี้ <laughs> เอ้ย ครับ วันที่บ่ได้พอ อันนี้ครับ เลาะจนล้าครับพี่น้อง นี่ครับ เอามันได้ เดี๋ยว เฮ็ดจังได้ จังสิเอาได้ ระบาดเนี่ย ครับ โอ้ย ครับ ได้หน่อยๆ ครับ นี่ก็มีครับพี่น้อง หุ่น ครับ ทางหุ่นก็มีครับ วันนี้บ่าวโตว่าที่บ่ได้ก็ยังได้ ก็ยังว่า ก็ยังว่า พี่น้องเอ้ย สามแหนง สวยๆ ครับพี่น้อง ครับ กำลังสิย่างกลับไปหารถครับพี่น้อง ป๊าดครับ ไคแน่ครับ ยังได้อยู่ ทำได้แน่อยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ วันที่บ่ได้ครับ แรกๆ ว่าที่บ่ได้จักหน่อครับ ครับ หาไปหามาคือยังไคอยู่ครับ ไม่ได้ดินบ่มานำ <laughs> ครับพุ่น รถอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่บุญครับพุ่น ครับ เอาย่างไปหารถก่อน ครับพี่น้อง เมื่อยแฮงครับ กลับมาฮอดดินนะครับ ดินถ่าอยู่นี่
เศร้า ครับ งาบพี่น้อง
โอ้ย ครับ สิได้กลับแล้วครับพี่น้อง
เมื่อยหลายครับ
ครับ เมื่อย เมื่อยแฮงมื้อนี้ บ่ที่บ่ายได้เย็นนี่
บ่ายโมงสิบ่าย 2 เลย
ครับ ใกล้สิบ่าย 2 แล้วครับพี่น้อง
3 นาที
ครับ <laughs> เฮ้ย ครับ ถือว่าได้พออยากพอกินอยู่ครับ ครับ ผลงานการหาหน่อไม้ประจำวันที่ 1 ครับพี่น้อง โอ้ย วันที่ 2 บ่ โอ้ย หลงมื้อหลงเว็นครับ วันที่ 2 เมษายนครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตก็ได้พออยากพอกินอยู่ครับ ไปขี้ถืกป่องซ้ำท้ายครับพี่น้อง
ครับ
ครับ ผลห้อยดินครับ ห้อยดินกะครับ ถือว่าได้อยู่ครับ ได้พอได้เติมกันครับ สองคนก็สิได้แกงใหญ่หนึ่งเติบบ่ติครับ สิได้กลับแล้วครับ โอ้ยครับ <laughs> ลีนที่ออกค่าสองแล้วครับพี่น้องป๊าดบักอย่างคักวันนี้ สุดยอดเลยครับ หาแรกๆหาจังได๋ก็บ่ได้เลยดิเนาะ ครับ มือเปิดกับเปิดครับ ยังมาเหี่ยว
เอามันฮ้อนพี่น้องแรกๆก็ตรงอยู่สิล่ะนี่
ครับ ครับ มื้อนี้
สวยมากอะ แป๊ว
ครับ บ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับ เอื้อยอ้ายชายหญิงทุกผู้ทุกคนครับ บ่ว่าที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับ ที่ยังให้กำลังแรงเอิกแรงใจครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ ไอ้ดินห้อยดินดินอีสานครับ สาวเมฆอีสานพาเลาะ บ่าวบอยแดนดินอีสานครับ ที่ยังส่งกำลังแรงใจครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ครับ ให้ทุกมื้อครับพี่น้อง ครับ บ่ยังฝากตอนเนาะ ไอ้ดินเนาะ เฮาก็หาวิถีชีวิตบ้านๆนี่ล่ะ เช้าได้หยังหยุมได้หยังก็ถ่ายสู่เบิ่งเบิดครับพี่น้อง
ครับผม
ครับ ก็ขอให้พี่น้องบ่าวครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ สุขุทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับ
ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับ เมืองทอง